สวัสดีครับ ขณะนี้ท่านกำลังรับชม Hello Lanna อยู่นะครับ หลังจากที่เราไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดแม่ฮ่องสอนมาแล้ว ก็เลยแวะเวียนพาท่านผู้ชมมาชมแหล่งผลิตถั่วเน่าแผ่นนะครับ หรือการผลิตถั่วเน่าแผ่น ถั่วเน่าซานะครับของหมู่บ้านปางหมู ซึ่งตั้งอยู่อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ถั่วเน่าแผ่นเป็นแหล่งโปรตีนและอาหารสำคัญนะครับในวัฒนธรรมของไทยใหญ่ ซึ่งใช้ผสมและปรุงอาหารได้เกือบทุกชนิดเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกต้มแกงผัดนะครับ ซึ่งชุมชนแห่งนี้ได้ผลิตถั่วเน่าแผ่นได้ หลังจากที่เราได้สอบถามนะครับ ก็ผลิตขายทั่วประเทศและยังได้ขายไปประเทศเพื่อนบ้านอีกด้วยนะครับ จึงได้รับรางวัลมากมายนะครับ การันตีว่าเป็นถั่วเน่าแผ่นที่สุดยอดที่สุดในจังหวัดแม่ฮ่องสอนเลยทีเดียวครับ